วันนี้หมอจะมาสอนวิธีการใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟที่ถูกต้องกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหมออุ๊ยอีกแล้วนะคะ กับ Good Eye by หมออุ๊ยค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมหลายคนถึงใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟกันไม่ได้ค่ะ ความสำเร็จของการใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟจะต้องมีความเข้าใจในการใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟที่ถูกต้องด้วยค่ะ ปัญหาที่หมอพบบ่อยมากก็คือคนไข้ยังไม่เข้าใจวิธีการใช้งานของเลนส์โปรเกรสซีฟที่ถูกต้องค่ะ วันนี้หมอเลยจะมาอธิบายในคลิปนี้กันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจถึง สี่ โซนของเลนส์โปรเกรสซีฟกันก่อนค่ะ โซนแรกก็คือโซนการมองไกลนะคะ ก็คือการมองระยะที่ หก เมตรเป็นต้นไปนะคะสำหรับการมองในระยะไกลนะคะ ให้คนไข้มองผ่านจุดกากบาทตรงกลางเลนส์นะคะ สำหรับการเดินนะคะ ให้คนไข้ก้มศีรษะลงเล็กน้อยค่ะ แล้วใช้ตามองในโซนด้านบนของตัวเลนส์นะคะ แล้วก็เดินค่ะ สอง โซนการมองระยะกลางค่ะ มองที่บริเวณคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ แล็ปท็อป การทานอาหารบนโต๊ะนะคะ หรือว่าประมาณสุดปลายแขน สำหรับการใช้งานแล็ปท็อป หมอแนะนำให้ตั้งต่ำกว่าระดับสายตาเล็กน้อย คนไข้ก้มศีรษะลงและเหลือบตาขึ้นเพื่อให้มองผ่านโซนระยะกลางค่ะ สาม การใช้มือถือหรืออ่านหนังสือเรียกว่าโซนใกล้นะคะสำหรับการอ่านหนังสือนะคะ ให้คนไข้ถือหนังสือในระดับที่ต้องการถือ หลังจากนั้นก้มหน้าลงเล็กน้อย และเหลือบตาลงด้านล่างในโซนของการอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็สี่นะคะ ก็คือโซนที่เราไม่ต้องการค่ะ ก็คือโซนบิดเบือนที่อยู่ด้านข้างของเลนส์โปรเกรสซีฟค่ะ หากคนไข้อยากจะมองด้านข้างนะคะ ถ้าเราเหลือบตาไปภาพจะไม่คมชัดค่ะ ให้เราใช้ศีรษะหันตามไปด้วยค่ะ จะได้ภาพที่คมชัด ตัวเลนส์โปรเกรสซีฟจะวางโครงสร้างเลียนแบบพฤติกรรมการใช้งานของคนตามปกติอยู่แล้วค่ะ รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ จึงทำให้การที่จะฝึกการใช้งานเนี่ยใช้เวลาอาจจะประมาณ สองถึงเจ็ด วันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลและรุ่นของเลนส์ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทิปง่ายๆนะคะ หมอขอฝากไว้มีแค่ สาม ข้อด้วยกันค่ะ หนึ่ง ต้องเข้าใจก่อนค่ะว่าโซนแต่ละโซนเอาไว้มองระยะไหนตามที่หมอกล่าวไปแล้วนะคะ สอง อยากจะมองตรงไหนนะคะ ให้จมูกเรานำไปก่อนค่ะ อย่างเช่นถ้าเราอยากจะมองไปด้านขวานะคะ ให้จมูกนำไปก่อนแล้วค่อยมองนะคะข้อที่สามนะคะ ก็คือฝึกการเคลื่อนไหวจากช้าไปไวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงแรกอาจจะฝึกการใช้งานที่บริเวณโต๊ะทำงานก่อน นั่งอ่านหนังสือดูมือถือนะคะ หลังจากนั้นพอชินแล้วเราก็เริ่มเดินนะคะ เคลื่อนไหวเร็วขึ้น และถ้าเกิดเดินจนชินแล้วก็หัดฝึกในการขับรถนะคะทางร้านแว่นตา The Next เราเนี่ยพิถีพิถันในทุกขั้นตอนเพื่อให้ส่งมอบเลนส์โปรเกรสซีฟให้สำเร็จให้กับคนไข้ของเราค่ะ ต้องเริ่มตั้งแต่การเลือกกรอบแว่น มีการเลือกโครงสร้างที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์นะคะ การวัดสายตาเฉพาะสำหรับการทำเลนส์โปรเกรสซีฟและมีการวาง center ดวงตาที่นำพฤติกรรมในการหันศีรษะและการกรอกตาเข้ามาในการคำนวณด้วยค่ะ และสุดท้าย ข้อมูลทั้งหมดนะคะจะถูกนำมาประมวลผลนะคะ และหมอจะเป็นคนตรวจอนุมัติเลนส์โปรเกรสซีฟทุกคู่จากร้านแว่นตา The Next ค่ะ หากใครมีคำถามสงสัยนะคะ สามารถถามเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ หมอยินดีตอบทุกคำถามค่ะ สวัสดีค่ะ